ป๊อดพี่น้องครับนะ ดูครับนะ หูหน้าดั้งครับนะฮะ สุดๆจริงๆครับนะฮะ นี่คือแม่พันธุ์ของเสี่ยดวงครับนะ นะที่สุราษฎร์ธานีนะครับนะ ใหญ่จริงครับนะแม่นี้นะครับนะ ลำตัวยาวมากครับนะ ท้ายนี้นะครับนะ ท้ายสวยเลยนะครับนะท้ายสวยเลยนะครับนะ ในฝังซีด้าไว้แล้วนะครับนะอีกสิบวันได้ผสมนะครับนะ นี่หูนี่สุดๆครับนะสำหรับปานวาดครับนะแม่นี้ให้ลูกดีมากครับนะ นะสวยมากครับนะสวยจริงๆครับ เห็นแล้วหัวใจเต้นแรงครับแบบนี้นะครับนะใบเปิดกว้างครับนะ ลำตัวยาวมากครับนะสาวงาม เมืองสุราษฎร์นะครับนะเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับนะ ของนายหัวดวงครับนะ นะเสี่ยดวงสุราษฎร์นะครับนะ สุดๆครับนะสำหรับแม่นี้นะครับนะ นะความสมบูรณ์นี้สุดฉีดนะครับนะ ความสมบูรณ์นะสุดๆครับ ฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะสำหรับนะครับนะ แม่ปานวาดนะครับนะของนายหัวดวงนะครับสวัสดีครับ